ผมและเพื่อนสมาชิกพรรคประชาชาติไม่สามารถที่จะรับหลักการกฎหมายฉบับนี้ได้ เนื่องจากเรามาดูในหลักการให้ชายและหญิงหรือบุคคลสองคนซึ่งเป็นเพศเดียวกันสามารถมั่นและสมรสกันได้ตามประมวลกฎหมาย และเป็นคู่มั่นได้ก็ขัดต่อหลักการศรัทธาและหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลาม ผมพยายามศึกษาในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ทั้งหมด เก้าสิบ กว่ามาตราพรรคประชาชาติเรายึดมั่นในหลักของอัลกุรอานเป็นสำคัญ กฎหมายใดก็ตามที่ตราขึ้นมาแล้วขัดและแย้ง กับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้มีการถือปฏิบัติมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี เราไม่สามารถที่จะรับได้ในหลักการ ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งในหลักการของศาสนาอิสลามนั้นคำว่าสามีภรรยาก็คือผู้หญิงกับผู้ชาย เราจะไม่ยอมให้กฎหมายใดที่ออกมาแล้วขัดกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ ในกรณีที่ทุกคนพยายามที่จะให้กฎหมายนี้ออกมาได้ เราในฐานะเป็นคนส่วนน้อยเพียงสิบล้านคนของคนไทยหกสิบกว่าล้านคน แต่เราคือประชากรมุสลิมทั่วโลก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคน ที่อยู่ทั่วโลกที่จะต้องปฏิบัติในกฎหมายเดียวกัน คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อยากให้ทางรัฐบาลได้ทบทวนกฎหมายนี้ว่าการไปทำลายศีลธรรมอันดีประเพณีปฏิบัติที่พี่น้องประชาชนยึดถือปฏิบัติมานานนั้น จะเป็นการทำลายความรู้สึก ผมเกรงว่าน้ำพึ่งหยดเดียว อาจจะสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติ ที่จะต้องมาแก้ปัญหาที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากขึ้น
คุณสุขโนครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมสุขโนมัทา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตอภิปราย ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศซึ่ง ทางคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์นะครับเป็นผู้เสนอ ในเบื้องต้น ผมก็ต้องพูดในนามของพรรคประชาชาติ และก็เป็นตัวแทนของพี่น้อง ประชาชนคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม ที่ ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ไว้วางใจ ให้พรรคประชาชาติมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย พี่น้องประชาชนคนไทย อีกสิบล้านคนที่นับถือศาสนาอิสลามที่อยู่ในประเทศไทย เบื้องต้น ด้วยหลักการและเหตุผล ผมและเพื่อนสมาชิกพรรคประชาชาติไม่สามารถที่จะรับหลักการกฎหมายฉบับนี้ได้ เนื่องจากเรามาดูในหลักการ ของกฎหมายที่เขียนไว้ในข้อที่หนึ่งให้หญิงให้หญิง ให้ชายและหญิงหรือบุคคล สองคนซึ่งเป็นเพศเดียวกันสามารถมั่นและสมรสกันได้ตามประมวลกฎหมาย และเป็นคู่มั่นได้นี่ข้อที่หนึ่งนะครับก็ขัดและ ต่อหลักการศรัทธาและหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลาม ซึ่งท่านประธานที่เคารพครับ บางครั้งการอภิปรายของผมอาจต้องใช้เวลาเนื่องจากว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ที่จะสะท้อนให้ ตัวแทนรัฐบาลซึ่งจะมารับกฎหมายนี้ไปพิจารณาได้มีข้อมูล ที่รอบด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมพยายามศึกษาในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ซึ่งมีตั้งแต่ ทั้งหมดเก้าสิบกว่ามาตรา สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผม รู้สึกไม่สบายใจ กับเพื่อนสมาชิกในซีกฝ่ายค้านด้วยกันและก็เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพราะในหลักการยึดมั่นในการทำงานของพรรคประชาชาติเรายึดมั่นในหลักของอัลกุรอานเป็นสำคัญ อะไรก็ตาม กฎหมายใดก็ตามที่ตราขึ้นมาแล้วขัดและแย้ง กับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่ง ได้มีการถือปฏิบัติมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี และไม่มีการแก้ไขนั้นเราไม่สามารถที่จะรับได้ในหลักการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อที่เจ็ด ที่ให้คู่สมรสซึ่งเป็นเพศเดียวกัน สามารถจดทะเบียนสมรสโดยชอบด้วยกฎหมาย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สามารถรับผู้เยาว์ได้หลายๆต่างๆเหล่านี้ เป็นสิ่งที่พวกเรา ต้องพูดและ สะท้อนให้เห็นว่า ในหลักการ เราบอกว่า ในประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยเราก็มีกฎหมายสูงสุดคือรัฐธรรมนูญ ในรัฐธรรมนูญ ก็มีเขียนชัดเจนซึ่งฝ่ายที่สนับสนุนกฎหมายฉบับนี้ก็ได้อ้างมาตราที่ยี่สิบเจ็ด ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม ทั้งประเทศไทยประมาณสิบ กว่าล้านคน ขอ ยืนยันว่ามาตราที่สามสิบเอ็ดของรัฐธรรมนูญบุคคลย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในการนับถือศาสนาและย่อมมีเสรีภาพในการปฏิบัติหรือประกอบพิธีกรรม ตามหลักศาสนาของตนเองซึ่งมียาวกว่านี้ครับซึ่งในหลักการของศาสนาอิสลามนั้น คำว่าสามีภรรยาก็คือผู้หญิงกับผู้ชาย ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเขียนชัด ในบทของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและก็มีบทลงโทษ ซึ่งผมก็ไม่อยากใช้สภาตรงนี้ มานำเสนอเพราะว่าเป็นตรรกะความเชื่อ เหมือนกับพวกเราที่อยู่ในประเทศไทย เราต้อง บอกว่าเรามีสามอย่างด้วยกัน หนึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สามข้อนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นและปฏิบัติเพราะมันเป็นภาพองค์รวมของประเทศ แต่ภาพ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ในเรื่องของศาสนา สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ สามสิบเอ็ดมาตราที่สามสิบเอ็ดนั้นเขียนชัดเจนว่า สามารถประกอบพิธีกรรมตามหลักคำสอนของศาสนาตนเองได้และต้อง การการออกกฎหมายถ้าไปขัดและแย้งกับรัฐธรรมนูญนั้นก็ถือว่ากฎหมายนั้นใช้บังคับไม่ได้ นั่นคือหลักการของรัฐธรรมนูญแต่เมื่อ มีการยกร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้แล้วไปขัดและแย้งกับ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งอยู่ในหลักศรัทธา หลักศรัทธาของอิสลามมีอยู่หกประการด้วยกัน หนึ่งเราต้องศรัทธาในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องศรัทธาว่าพระองค์มี มีอำนาจในการบริหารจัดการกำหนดทุกสิ่งในโลกนี้ และเราต้องศรัทธาในบรรดาศาสนทูตหมายถึงผู้ที่นำศาสนามาสู่เรา เราต้องศรัทธาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุด ที่ยึดมั่นสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยฉะนั้นผมจึงจำเป็น ที่ต้องเป็นตัวแทนของพี่น้องคนไทย ที่นับถือศาสนาอิสลาม ที่ยึดมั่นในกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ว่าเราจะยึดมั่นในหลักคำสอนของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะยึดมั่นต่อสู้ในแนวทางของพระองค์เราจะไม่ยอมให้กฎหมายใดที่ออกมาแล้วขัดกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมต้องจำเป็น จะต้องมาชี้แจงต่อเพื่อนสมาชิกด้วยความเคารพ ที่ผมอยากนำเสนอต่อไปก็คือว่า ประเด็นปัญหาสำคัญ ที่อยากฝากไปทางพรรคก้าวไกล และก็ผู้ที่นำเสนอกฎหมายฉบับนี้ถ้าท่านมีบทเฉพาะการ ซึ่งผมก็ได้คุยกับ พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้นำศาสนา และก็พี่น้องประชาชนที่เป็นนักวิชาการในพื้นที่ว่า ในกรณีที่ทุกคนพยายามที่จะให้กฎหมายนี้ออกมาได้ เราในฐานะเป็นคนส่วนน้อย เพียงสิบล้านคนของคนไทยหกสิบกว่าล้านคน แต่เราคือประชากรมุสลิมทั่วโลก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคน ที่อยู่ทั่วโลกที่จะต้องปฏิบัติในกฎหมายเดียวกันคือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อยากให้ทางรัฐบาลได้ทบทวนกฎหมายนี้ ว่าการการไปทำลาย ศีลธรรมอันดีประเพณีปฏิบัติที่พี่น้องประชาชนยึดถือปฏิบัติมานานนั้น จะเป็นการทำลายความรู้สึกผมเกรงว่าน้ำพึ่งหยดเดียวอาจจะสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติ ที่จะต้องมาแก้ปัญหาที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากขึ้นก็อยากฝากทางท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีที่มารับในหลักการผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชาติไม่สามารถที่จะรับหลักการของกฎหมายฉบับนี้ได้ก็ขอเรียนผ่านท่านประธานถึงเพื่อนสมาชิก ผู้เสนอกฎหมายด้วยด้วยความเคารพนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ